อ๋อ
ไม่บะดานดาน
โอเคพ่อสอนไหว้พระหน่อยพ่อให้สอนไหว้พระ
อ่ะ
พ่อ
อ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละไหว้อย่างนั้นแหละแล้วก็พูดตามพ่อ
เอาไว้เร็วเร็ว อ่ะอ่ะ
นะโมตัสสะ
ตั้งมือตั้งแต่
อะไรต่อ
อะไร
เฮ้ยภะคะวะโต
อะไร
อะระหะโต
ตาโด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัมบุตตะตัมมา
นะโมตัส
บุตตะตัมมา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
บัตตวะโต
อะระหะโต
โต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัมมา
สัมพุทธัสสะ
แต่พ่อสอนแม่เขาสอน
พนมมือด้วย
เมื่อกี้บอกให้พ่อสอนพ่อไหว้พระเป็นก็ถาม
นะโมตัสสะ
ตัมมาตะ
ภะคะวะโต
บะตะวะโต
อะระหะโต
ตะหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัมมาหัมบุตตะ
อะระหังสัมมา
ตัมมา
สัมพุทโธภะคะวา
ตัมพุทโธตัมตะบา
พุทธัง
พุทธัง
ภะคะวันตัง
ปะตะวันตัง
อภิวาเทมิ
อวิวาเดมิ
กาบ
ปา
สวากขาโต